จึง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  จึงจึง
เสียงอะไรอ่ะ
จึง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 
ออกเหี้ยอะไรไม่พอ
เชฟสับสับสเต็ปเทพครับเอาครับปิ้งปิ้งปิ้งตุ๊บตุ๊บเฮ้ยยิงไม่ออกอ้าวจ้า สัตว์มาโค
โหดปะล่ะฮ่า
พี่แย่งผมหรอกพี่แม่งลาดอ่ะพี่แม่งลาดช็อต เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน นี่เอ้ย ต้ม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  เฮ้ยไปดิ ไอ้เหี้ยแม่งเอาไม้กูกระแทกส่ง
อัน ยาก
ซองกูโหดนะเว้ยโอ้ปึ๊กปึ๊กอุ้ย เอา
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ดอกแม่งหนึ่งดอกทองเราโหดว่ะ
หนึ่งเดี๋ยวเขาไม่เก่งหรอก
มันได้ลุมใช่ไหม
เฉียกวิ่งมากระพริบไอ้ปุ้ย
โอ้เยอะเยอะนะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอา
หมูจบเกมตัวก่อน
ครับผม
ไม่เอา
ฟิวคนไทย หมูไทยจะไปบอลโลก <laughs> หมูไทยจะไปบอลโลก เพราะด้วยระเบิดของตัวเอง
ไม่ออกเลย ออกดูดีกว่า
โอ้ตาย
โอ้โห
เอายังโดนอีกเหรอ ทำไมมึงไม่โดดอ่ะโอ้โห
โคตรโลอ่ะโคตรกระจอกอ่ะ หมูก็เจโฟ รถถีบไปเลย
เอาแล้วดิแล้วดิ
ไม่มีรถถีบเดี๋ยวรถไม่โบมา ถีบแน่เหรอวะ ทำไมลูกมันบานอยู่เลย
กูไม่อยากรอไอ้เนี่ย
โอ้โหเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วน่ะ
กูจะปล่อยมันเนี่ย แต่เหลนมันน่ากลัวกูเลย
มันถามว่าสมองมึงเท่าไหร่ฮะไอ้บอม ถามว่าสมองมึงเท่าไหร่หัวสมองมึงอะ
ตามลงนะ
เฮ้ยเปี้ยอุ้ยไอ้เชี่ยแม่งจะเหล่ามีดหน่อยโอ้
ต้องบอก
อะไรมันเล่าแล้ว โหดโหด เนี่ยธรรมดา
เสียดาย
สองสามสามสองโอ้โห
ผมบอกใครด้วย
ปึกปึก เฮ้ยปึกปึกปึก เอาดิ
มันไม่บอกใครเลย
เอาดิเอาดิ
ไม่แบ่งกันเลยอ่ะ
ก็ไม่รู้สินะเพราะเรื่องนี้
กระสุนที่มีน้อยอยู่
ร้านมันนะเพื่อน
โนตอุดมได้มาชามติคือก็ไม่รู้สินะ ไปแล้วครับปัว ปัวโอ้ยปัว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 เอ้ยปัวเอ้ย
บัวบัว
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดอ่ะโอ้โหแม่งไม่มันสัตว์ไม่มันเลยว่ะ
ตัดหน้าครับ
ว่ากูเติมซื้อลูกซองธรรมดาแม่ง
รวมแก๊ง
ว่าเติมเงินซื้อซองธรรมดาไปยิงดีกว่า
โอ้ยเฮียเอ้ยวิ่งออกไม่ทัน
ทำไมโนโอ้ ทำไม
สอยซะละมึง
มึงเป็นกูนะมึงเอ้ย
และมันก็แช่ข่าวมาเริ่มก็แช่
โมกแล้ว
เฮ้ยตบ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 
ถ้าเราเป็นกูนะ กูจะออกอะไร
ตบตบ
ยิงยิงหา แฮมเมอร์มันเป็นอ่ะ
เอ้ยเยเวละปึ๊บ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 
เริ่ม โกงไม่ขึ้นเลยเนี่ย ดูสกอร์
ปึ๊บปึ๊บ อุ้ย
นี่เราโดดปุ๊บสโมกไอ้ที่ตรงมันอ่ะ
โอ้ยเฮียเอ้ยเดือดดอก
ไม่หรอก
ดอกไม่ควรไปยินอ่ะโอ้ย
เดี๋ยวมึงเจอกู
ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยปึ๊บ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 
โอ้ย
ซองแม่งสั่นไม่มันวะปึ๊บ
ดี โดนแล้ว
วิธีการสับแบบเพิ่มความแตกต่างอะปึ๊บ
ไม่ตันกูด้วยนะ
ขอยืมหน่อยเออขอบคุณมาก
ได้
มันว่าไอ้ดอกนี่เก็บปืนกูซะแล้ว
เฮ้ยมันติดแล้ว มันติดแล้วตันหน่อย ตายแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยปึ๊บ เอ้ยปึ๊บ
เสียดาย
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอ้ย
ลิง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  กลัวว่าแล้ว
เออ
โอ้ยเฮียไม่ตาย
ไม่รอแล้ว ดีเกิน
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 
จริงๆมันคิดจังหวะได้นะเว้ย
แฮมเมอร์ช้า ฮะ
เออ
ช้า
พุ่งโดดโดดที่มึงรออะไรอ่ะ
มึงวิ่งออกใกล้ๆอู้ไอ้ตัวติ๊กก็ไวเกิน
ไม่เอาแม่งก็บ้ารอร้านรู้สึกอะ
โอ้ยสัตว์เอ้ยโดน
อะไรอะไรอะไรหนึ่งดอกอะไรครับหนึ่งดอกทองครับโอ้โห
ปล่อยเถอะปล่อยเถอะ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยยังไงยิงทำไมวะเฮ้ย
เฮ้ยมีคนตรงขาเราเรื่องหนึ่งคน
ยัดแค่อ้ายรถจะพูดจะอุ้ย
ไม่ได้ ไม่ยากหรอกตรงนี้
เดี๋ยวพี่ดิ พี่ไม่ได้ไปไหน
กูแล้วก็โดดมึงโดดมาเข้าใจป่ะโดดแล้วสโมกอ่ะอย่างช็อตพีเดเข้าไปในป้อมอ่ะ
ไม่ต้องนี่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เออ ติดนิสัย
ถ้ามึงโดดอย่างเงี้ย
ฮะ
สบายมันเติมของไม่ได้ เออนั่นน่ะกูเห็นแล้ว มึงยังที่มึงใจได้ที่ไม่กล้าบอก
โดนขึ้นแล้ว
โอ้โหไม่ทัน
จ้วงหมดไอ้เหี้ยสัตว์อยู่นั่นแหละ
ไก่เยอะไก่เยอะละไก่เยอะละ
เออ เอาเด้เอาเด้ อยู่ไหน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 บักอยู่สาย มึงอยู่สายเออมึงอยู่นี่ยาอยู่สายเอ้ยหัวแตกไปเลยมึงเออ
เฮ้ยเอ้
เออ เฮีย
ย
ไอ้ไอ้ไอ้ เหลาเหลา เหลาโอ้ยเหลาควายละ
อาจจะมีลูกแม่งไม่จำกัด
นะ
โบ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 แม่ง
คอมโบด้วย
ไอ้ยังก็มันเนี่ยพี่
เดี๋ยว
อยู่ไหนอยู่สาย สาย โดเวเนอร์จบซะแล้ว
โอ้ยเล่นเอาให้อย่างนี้มาดีกว่า สองดอกอยากเปิดให้มาข้างล่างด้านเราดิ
หน้าอันติได้
มึงก็ย้ายห้องไปดิ
อันติอีสเน่ก็ได้ตัวไหนก็ได้อยากเป็นอันติพีเอย่างเดียว
พอดีเปิดให้สองดอกเข้ามาดิ
สองดอกหนึ่งดอก
ลองแล้ว
เปิดให้หนึ่งดอกเข้ามา เอาแล้วไปไหนคนนึงอ่ะ